สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานเนาะค่ะมื้อนี้พาเข้าครัวคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พามาเฮ็ดอ่อมเนาะอ่อมเครื่องในไก่แล้วก็มีไข่นำค่ะ กระเทียม พริก ตะไคร้ หอมแดง ล้าง ใส่เกลือแก้คาวค่ะ แล้วก็เกลือกับน้ำส้มสายชูก็ได้เด้อค่ะ เราแยกล้างเสร็จแล้วเราก็แยกออกจากกัน รังไข่ใส่เนาะ เอาเครื่องใส่รวนมันหายคาวเนาะ พอได้กลิ่นหอมเนาะเราก็เติมน้ำไป ใส่ผักเลยค่ะ ใส่บักบวบ เกลือ ทีนี้เราก็มาปรุงรสเด้อค่ะ ใส่รสดี น้ำปลาร้าค่ะขาดบ่ได้ ผงนัวถ้าบ่มักก็บ่ต้อง ทีนี้เราปรุงเสร็จแล้วเราก็มาใส่พวกไข่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ ไปเลย
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะ
หลาย